สวัสดีค่ะ นี่คือ เอ็ม เอ็ม ดี กิลมานะคะ วันนี้กิลมาจะมาขอแนะนำ เอ่อ ความสามารถของเพื่อนสองคนของฉันเองค่ะ ที่เพิ่งเอาให้ดูเมื่อวานนี้นะคะ ถ้างั้นก็เริ่มดูกันเลยนะคะ ความสามารถของโดรุโตะคุงคือการสร้างเมทัลขึ้นมาเป็นผู้ใช้เวทพลังเหล็กค่ะ เหล็กแค่ไหนก็จะทำให้มันแข็งกว่าเดิมได้ด้วย เป็นพลังเวทของดิจิไนท์รูปแบบประเภทความทนทานและความป้องกันสูงค่ะ ส่วนวีโกะผู้เป็นพี่สาวของวีมามีพลังในความสามารถคือชกทลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ โดยใช้พลังของเธอ เพราะว่าพี่วีโกะเขามีพลังความสามารถอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้สายฟ้าออกมาโจมตีศัตรูที่อยู่ทุกด้านถึงกรอบจะแข็งแค่ไหน หมัดก็จะทำลายได้ ส่วนหมัดที่พี่ใช้ ส่วนหมัดที่พี่วีมาไม่ใช่สิวีวีโกะใช้ก็คือ V Armor เป็นอาวุธชนิดหนึ่งค่ะ พอวีโกะใส่แล้วหางก็จะโผล่ขึ้นมา และผมด้านหน้าก็จะกลายเป็นสีเหลือง และใช้ skill สายฟ้าได้ทุกประเภทเลยค่ะ ส่วนหนูขออธิบายได้แค่นี้นะคะ เอ็ม เอ็ม ดี กิลมาขอจบการแนะนำพลังของเพื่อนทั้งสองคนของดิฉันนะคะ แล้วไว้ค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะ และขอฝากผลงานโค้ดดิจิไนท์ด้วยนะคะ เพลงเปิดจะมาส่วนโค้ดดิจิไนท์จะมาในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย